จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อต่อไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดถึงละครเรื่องร้อยป่านะครับร้อยป่าเนี่ย อี พี ล่าสุดนะครับผมเรตติ้งเนี่ยพุ่งกระฉูดกันไปเลยถึงแตะเจ็ดกันเลยทีเดียวนะครับผมสูงถึง เจ็ดจุดห้า กันเลยนะครับด้วยซีนของวันอาทิตย์เนี่ยมีหลายซีนนะครับผมที่สะเทือนใจแล้วก็เป็นซีนที่บีบหัวใจมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นฉากที่ตัวของเสือเนี่ยถูกจัดฉากนะครับผมให้เป็นคนฆ่านะหญิงนะครับแม่ของแป๋วคนรักของตัวเองนั่นเองนะครับแล้วก็อีกหนึ่งซีนที่บีบอารมณ์มากๆเลยนั่นก็คือซีนที่หน้างานศพนะครับที่ตัวของคณะของเสือเนี่ยกำลังจะมาไหว้ศพของอาหญิงแต่ว่าถูกแป๋วนะครับผมออกมาต่อว่าด้วยน้ำตาที่โกรธแค้นเสือมากที่เสือเนี่ยถูกมองว่าเป็นคนทำทั้งที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนทำเลยแต่ตัวเองก็เข้าใจแบบนั้นเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยถูกจัดฉากขึ้นมานะครับผมซีนนี้ไปทำให้คนดูหลายๆคนเนี่ยอินจัดมากๆนะครับผมแล้วก็ดันเรตติ้งของละครเรื่องร้อยป่าเนี่ยให้สูงมากที่สุดเลยนะครับผมจนถึง เจ็ดจุดห้า ด้วยกันและในอนาคตนะครับผมคาดว่าละครเรื่องนี้เนี่ยอาจจะสูงสูงขึ้นไปอีกนะครับผมและตอนจบเนี่ยต้องมาลุ้นกันว่าจะทำได้เทียบเท่ากับสารวัตรใหญ่หรือเปล่า สิบเอ็ด กว่าๆเลยนะสารวัตรใหญ่นะครับผมละครแนวนี้นะครับเรื่องนี้เป็นละครบู๊ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับป่าไม้เกี่ยวกับความยุติธรรมเกี่ยวกับกฎหมายที่ค่อนข้างที่จะพูดถึงในแง่มุมอาจจะอิงถึงโลกของปัจจุบันของเราได้เลยนะตอนนี้นะครับอ่ะขอหยิบยกบทความนะครับผมจาก ดาราเดลี่ ดอท คอม นะครับที่เขาพูดถึงเกี่ยวกับเรตติ้งเรื่องนี้นะครับผมเกี่ยวกับกระแสว่าเปี้ยงปังกันมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับเขาได้บอกว่าร้อยป่าปังไม่หยุดแล้ว บิ๊กเอ็มปูเป้ฟาดเรตติ้งสนั่นป่าหลังจากรับไม้ต่อเสิร์ฟลงจอให้รับชมหลังจากละครบู๊มังกรเจ้าพระยาอวสานสำหรับละครน้ำดีครบรสร้อยป่าชิงรางผลิตละครเรื่องแรกฐานผู้จัดของศิลปินอาวุโสต้อยเศรษฐาแห่งค่ายซับเอนเตอร์เทนเมนต์ด้านคู่พระนางคว้าพระเอกขวัญใจแฟนคลับบิ๊กเอ็มกิตติฤทธิ์ประชันนางเอกดาวรุ่งพุ่งแรงปูเป้เกษรินร่วมด้วยบิ๊กณัฐชัยแพรวเชื่อมวีโดยสัปดาห์ที่ผ่านมาเมื่อได้เปิดเรตติ้งในสามตอนแรกกว่าเรตติ้งไปได้ หกจุดศูนย์ ถึง ห้าจุดเก้า และพุ่งไปถึง หกจุดสาม ในสาม อี พี แรกล่าสุดเรตติ้งสดๆร้อนๆมาแล้วกับสามตอนล่าสุดที่กว่าเรตติ้งสูงทะลุไปถึง เจ็ดจุดศูนย์ เจ็ดจุดสอง และ เจ็ดจุดห้า ก็เท่ากับว่าละครล็อตใหม่ทางวิกหมอชิตเรตติ้งปังๆทุกเรื่องตามที่คาดเอาไว้อ่าเขาได้บอกไว้นะครับผมก็เป็นการสรุปเรตติ้งนะครับว่าเรื่องร้อยป่าเนี่ยเรตติ้งค่อยๆขยับขึ้นเเรื่อยๆนะครับผมผมว่ามีแนวโน้มมากๆเลยที่จะสูงเทียบเท่ากับสารวัตรใหญ่นะครับเพราะว่าเป็นละครแนวคล้ายๆกันนะแต่ว่าผมว่าเรื่องร้อยป่าเนี่ยถ่ายทอดออกมาได้ดีนะครับผมแล้วก็เนื้อหาค่อนข้างดีถ่ายทำกระชับแล้วก็ฉากบู๊เนี่ยโอเคจากที่รีวิวไปเก้าเต็มสิบนะครับผมก็ต้องรอลุ้นแล้วกันว่าเนื้อหาจะเข้มข้นมากไปกว่านี้แค่ไหนและเรตติ้งจะพุ่งมากกว่านี้แค่ไหนพวกคุณล่ะครับผมมีความคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์แชร์ความคิดเห็นกันดูนะครับเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ